สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของเล่นกีตาร์อย่างไรไม่ให้ เจ็บนิ้วไม่ให้มือพองมือลอกนะครับ คำว่าเจ็บนิ้วในที่นี้ก็คือจริงๆมันได้เจ็บทั้งมือนั่นแหละนะครับข้อมือก็เจ็บนิ้วโป้งนี่ก็จะเจ็บนะครับเวลาจับคอทาบนิ้วแล้วก็ ที่บอกว่าลอกเนี่ยก็คือปลายนิ้วตรงนี้นะฮะ ผมเล่นกีตาร์มา 22-23 ปีเนี่ยยังคงลอกอยู่นะครับทุกวันนี้ ดังนั้นเราหนีไม่พ้นนะครับแต่ปัญหานี้มันจะทำให้มือใหม่หลายคนเนี่ยท้อดังนั้นผมจะมาพูดถึงเหตุผล 2-3 ข้อนะครับว่าทำไมเราถึงเจ็บทำไมเราจะถึง มือลอกแล้วจะบอกวิธีเคล็ดลับนะฮะว่า จะทำอย่างไรถึงจะทำให้ ปัญหาเหล่านี้มันหมดไปมีวิธีแก้ไขอย่างไรมีแน่นอนนะฮะทุกคนสิ่งที่จะทำให้เราเจ็บนิ้วก็คือประเด็นแรกนะฮะเรื่องของสายกีตาร์ครับ สายกีตาร์มันจะมีเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กในที่นี้ก็คือเบอร์ 9 เบอร์ 10 1050ประมาณนั้นแต่เราไม่พูดถึงเบอร์ 9 เพราะเบอร์ 9 จะเป็น สายกีตาร์ไฟฟ้านะครับเราจะพูดถึงโปร่งนะจะเป็น 1050 ก็คือ 10 ก็คือจะเป็นเบอร์ของสาย 1นะครับแล้วก็ 50 จะเป็นเบอร์ของสาย 6 อันนี้เล็กครับถ้าระดับกลางจะเป็น 1152 อันนี้ก็จะ เรียกว่าใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ใหญ่สุดก็น่าจะเป็น 1254 แต่ความจริงมันมี 1356 ก็มีนะครับแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นส่วนน้อยนะครับที่ใช้ส่วนมากถ้าเราจะเหมารวมว่าสายใหญ่ก็คือเบอร์ 1254 สายใหญ่มันจะทำให้กดนิ้วได้ยากขึ้นแม้ว่าเราจะตั้งสายคีย์เดียวกัน นะครับ10 ตั้งสายคีย์ E มาตรฐานเนี่ย กับ 12 ตั้งคีย์ E มาตรฐานเนี่ยความตึงเท่ากันนะครับหมายถึงว่า แต่สายมันใหญ่มันเล็กกว่าจะทำให้สายใหญ่เนี่ยจะต้องออกแรงกดนิ้วได้มากนะจะต้องออกแรงมากๆนะครับดังนั้นก็คือสายใหญ่ก็จะเจ็บนิ้วนี่คือหนึ่งสาเหตุต่อมา เป็นในเรื่องของกีตาร์ครับว่าเราเนี่ย set up มาอย่างไร บางทีช่องความห่างนะครับระหว่างสายกับ fret เนี่ยมันสูงเกินไป นะครับมันจะทำให้ออกแรงกดเยอะขึ้นนั่นเองนะครับแม้ว่าคุณจะใช้สายเล็กก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่ากีตาร์คุณคอสูงภาษาบ้านๆนะมันก็จะทำให้คุณจะต้องออกแรงกดนิ้วเยอะมันก็นำมาซึ่งความเจ็บปวดเดี๋ยวอาการนิ้วลอกก็จะตามมาไง ดังนั้นไม่อยากให้เป็นแบบนี้ไป set up ใหม่ซะทำได้ด้วยตัวเองถ้า มีเครื่องมือถ้าคิดว่าเจ๋งพอก็ ใน YouTube มีเยอะแยะวิธีการทำนะครับแต่ถ้าแบบไม่มั่นใจนะครับยอมเสียเงินสัก200 300หรือบางทีอาจจะมากกว่านั้นไม่เกิน500นะครับ ไป set up ใหม่เหมือนคุณได้กีตาร์ตัวใหม่มาเลยนะฮะ ดังนั้นใครที่มีกีตาร์ราคาแพงนะผมไม่แนะนำนะครับว่าให้ทำเอง ราคาแพงนี่ระดับไหนครับผมเอาเป็นระดับหมื่นขึ้นแล้วกันนะ ถ้าใครมีกีตาร์หมื่นขึ้นเนี่ยส่งร้านทำเถอะครับให้เขาทำให้เขามี เครื่องไม้เครื่องมือดีเข้ามืออาชีพพอเนี่ยเขาจะทำให้กีตาร์ของคุณเนี่ยจากที่กดสายยากเล่นลำบากเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละตัวนะครับตอนแรกผมไม่เชื่อหรอกแต่ผม ทดสอบทดลองด้วยตัวเองแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงแต่ถ้าเพื่อนๆอาจจะมีกีตาร์ที่ราคาไม่สูงนักเนี่ย อันนี้โอเคอาจจะสามารถทำได้เพราะว่าจะบอกว่าทำเองมันยากไหมมันก็ไม่ยากครับถ้าเราตั้งใจถ้าเราเรียนรู้ใน YouTube มีอาจารย์หลายๆท่านนะครับมาแนะนำวิธีการ set up มีวิธีการปรับตั้งสายเนาะอ่ะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของยี่ห้อของสายบ้างนะครับว่ามันมีผลอย่างไรไหมผมบอกตามตรงนะครับว่าผมเนี่ยกีตาร์ของผมเนี่ยผมใช้สายมาทุกยี่ห้อครับ มันไม่ค่อยมีผลหรอกฮะเรื่องของจะจับง่ายเล่นง่ายเล่นยากขึ้นเนี่ยผมมองว่ามันมีผลคือ2เรื่องที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ก็คือขนาดของสาย ประเด็นแรกประเด็นที่2คือคุณ set up หรือเปล่ากีตาร์ทุกวันนี้ส่วนมากเขาจะไม่ set up ให้เราถ้ามาจากโรงงานนอกจากร้าน ร้านก็จะตั้งให้ แต่หลังๆวันนี้เหมือนว่าบริการจะดีขึ้นนะเราบอกว่าเราเป็นมือใหม่เนี่ย แนะนำว่าบอกเขาตอนซื้อกีตาร์ใหม่ๆว่าตั้งสายให้ผม set up ให้ผมหน่อยครับผมเป็นมือใหม่ให้มันเล่นง่ายๆหน่อยโอเคนั่นนะฮะเขาจะถึงจะตั้งให้แต่ ถ้าเราไม่บอกเขาบางทีเขาไม่ได้ตั้งให้แล้วมันจะมีเขาจะตั้งทำตรงนี้ไว้สูงนะครับ nut ตรงนี้แล้วก็สะพานสายตรงนี้เพื่ออะไรฮะเพราะว่านักกีตาร์ที่เล่นมาระดับหนึ่งแล้วเก่งๆบางคนหรือว่าเล่นมายาวนานเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาไงกับการกดสายไง เอามาสูงขนาดไหนก็กดได้สบายแล้วอีกอย่างหนึ่งบางคนชอบด้วยไงฮะกีตาร์คอสูงเนี่ยเสียงมันจะชัดมันจะกังวาน คำว่าเสียงกังวานหมายความว่าคุณตีคอร์ดแรงได้นี่ผมจะใส่เต็มเลยนะฮะ เห็นไหมฮะเสียงดังนิดนึงขออภัยนะก็คือ กีตาร์ผมเนี่ยถ้าใครมีโอกาสได้มาเล่นกีตาร์ผมเนี่ยจะบ่นนะว่าทำไมพี่ปุ้ยตั้งกีตาร์ไว้สูงจังใช่ฮะทั้งไฟฟ้าทั้งโปร่งเนี่ยก็คือผมอาจจะ เป็นรสนิยมส่วนตัวไงนะครับดังนั้นมันอาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่ๆที่ จะตั้งกีตาร์แบบผมใช่ไหมดังนั้นเวลาทุกคนเห็นผมตีคอร์ดเมื่อสักครู่เนี่ย ผมตีคอร์ดแบบเต็มๆนะฮะเสียงไม่มีแป๊กเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าสายมันสูง ข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันจับยากมันเล่นยากยิ่งจะเล่นโซโล่เนี่ย มันเล่นยากไงนะฮะมันจะต้องกดนิ้วอะไรลำบากขึ้นแต่ ข้อดีก็คือเสียงมันจะพุ่งเสียงมันจะกระหึ่มกังวาน feedback มันจะยาวอันนี้เป็นทั้งโปร่งทั้งไฟฟ้านะครับไฟฟ้าก็ใช่ด้วยครับเพราะฉะนั้นผมจะ มีรสนิยมส่วนตัวก็คือจะชอบตั้ง set up สายไว้สูงประมาณนั้นนะฮะแต่มือใหม่ก็ควรจะตั้งต่ำๆไว้แหละฮะเดี๋ยวเราเก่งขึ้นแล้วนะครับเราจับคอร์ดจับอะไรได้คล่องแล้วเราก็ค่อยๆตั้งให้มัน ตามที่เราต้องการนะครับถ้าตั้งต่ำเนี่ยมันจะตี fret ไงมันจะตี fret ประมาณนี้ มันจะ ผมก็บอกไม่ถูกว่าจะตีประมาณไหนก็คือ มันเหมือนคล้ายๆเสียงบอดแต่มันไม่บอดครับเราจับสนิทแหละแต่ด้วยความที่มันอยู่เตี้ยเกินไปไงสายมันอยู่ ใกล้กับ fret เกินไปเนี่ยเวลาเราตีคอร์ดแรงๆเนี่ยมันจะทำให้เสียงแปลกๆๆๆนะครับหลังนั้นเราจะต้องตีเบาๆเสียงมันถึงจะนุ่มนะฮะทุกคนโอเคครับนี่ก็คือเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนสำหรับนักกีตาร์ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่ามือเก่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมว่าทุกคนน่าจะเจอปัญหาสิ่งที่ผมเล่ามานะครับดังนั้นก็ เลือกที่จะ ทำเลือกที่จะปฏิบัตินะฮะตามสิ่งที่เราถนัดเราต้องการจะดีที่สุดลองแล้วก็ทดสอบด้วยตัวเองเชื่อผมสัก 50% อีก 50% ที่เหลือแล้วก็ไปทำ ตามที่เราคิดนะครับแล้วก็ลองมาดูว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปสิ่งที่ผมแชร์ไปมันโอเคแค่ไหนเนาะ